มาที่อดีตคู่รักอีกหนึ่งคู่นะคะสำหรับหนุ่มป้องณวัฒน์กับสาวแก้วจริญญานะคะ ที่ล่าสุดคุณโอ้โหตายแล้ว มีรูปคู่โผล่มามุ้งมิ้งน่ารักน่ารักมาก แถมยังมีคลิปโอ้โห หลายคนก็มองเขาว่าแบบนี้เนี่ยใช่พี่น้องกันจริง ๆ หรือนะ
จริงเหรอ
ดูรูปนี้สิคุณพี่
ค่ะ
คืออิจฉาตาร้อนตาลุกเป็น่ไฟกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช อืม
นี่แหละค่ะอีกหนึ่งอดีตคู่รักที่มีแฟนคลับลุ้นให้ return กันหนักมากก็ไก่ล้านืตัวเลยนะสำหรับหนุ่มป้องณวัฒน์กับสาวแก้วจริญญา
อ ม
ที่ก่อนหน้านี้นะคะ พอมีภาพที่หนุ่มป้องเนี่ยไปร่วมงานแต่งของพี่สาวของฝ่ายหญิง ก็เกิดกระแสเชียร์ให้ return ค่ะกลับมารักกันเถอะอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งทางหนุ่มป้องนะคะ ก็ยืนยันชัดบอกว่าสถานะเนี่ยเป็นแค่พี่เป็นแค่น้องกันแต่ถ้าจะกลับมาคบกันอีกรอบเนี่ยก็ต้องไม่เลิกกันอีกคุณพี่ฟังดีๆนะ
อืมค่ะ
คือตอนนี้เป็นพี่น้องแต่ถ้าต้องกลับมาเนี่ยจะไม่เลิกแล้วอุ้ยตายคืออย่างนี้เนี่ยแฟนคลับก็ลุ้นสิคะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มคุยกันบ่อยขึ้นแล้ว
นี่ไงอันนี้แหละเป็นอะไรที่ไฮไลท์มากนะคะ เพราะว่ามีคลิปค่ะที่ทั้งทางด้านของป้องนะคะ
อ๋อ
แล้วก็แก้วไปร่วมทริปทำบุญกันค่ะกับหมอเอกนะคะ ออกมาให้ได้ชมกัน
อื
กับโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งนะคะของทั้งคู่ที่แบบตัวติดกันตลอดเลยอ่ะแล้วก็มีมองหน้ากันหยอกเอินกันนะคะ
ม ค่ะ
ในคลิปมีเสียงด้วยนะคะ
ค่ะ
คือประมาณเหมือนกับว่าชอบเหมือนแก้วเนาะเขาพูดว่าชอบชอบชอบอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเรื่องอะไรสักอย่างปุ๊บทางด้านของป้องก็เลยบอกว่าชอบพี่หรือเปล่าโอ้โห
อ่า อ๋อคือคล้ายๆแบบว่าจะชงกลับมาให้ถึงตัวเองตลอดโอ้โห
ชมกลับมา คือเห็นแบบนี้ทำเอาแฟนๆนี่นะคะ ยิ่งมีลุ้นกันหนักมากต้องบอกเลยว่าคู่นี้เขาเคมีเข้ากันสุดๆ
ค่ะ
ดูแล้วแบบฟินมากจริงๆ
อ๋อ
ถึงแม้อายุห่างกันเยอะเนาะแต่เป็นคู่ที่แบบอายุห่างกันแต่แบบก็มุ้งมิ้งน่ารักอ่ะเออ
ที่เราสังเกตเห็นก็คือเขามีรอยยิ้มกันแล้วล่ะนะคะหลายคนเนี่ยก็จะจำภาพที่สาวแก้วเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมน้ำตาไงทีนี้เห็นว่ามีรอยยิ้มกันแล้วเนี่ยก็ใจชื้นแล้วล่ะอย่างน้อยถ้าสมมุติว่าไม่
เออ อ๋อ เนอะ
return แต่ก็คงอะทีนี้สถานะความสัมพันธ์มันก็ดีขึ้นแล้วไง
นี่เธอไปอยู่ใต้เตียงเขาเหรอไงเธอพูดแบบว่ารู้เรื่องไปหมดทุกอย่าง
หนูอยากมาก คือคุณพี่เรื่องของคนอื่นนะคืองานของเรานั่นเองนะคะ
<laughs> รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
<laughs> เจ็บมากเลยอ่ะ
<laughs> เจ็บมาก โอเค
ค่ะ
ละค่ะลุ้นกันไปนะคู่นี้นะคะ
อ่า
ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปค่ะ
อืม